สวัสดีครับ วันนี้เชฟชวนชิมนำเสนอเมนูปลาหมึกต้มมะนาว เป็นเมนูที่ทำทานง่ายๆ จะเป็นกับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดี ปลาหมึกเลือกใช้ได้ตามชอบ แต่แนะนำให้ใช้เป็นปลาหมึกไข่นะครับ จะอร่อยมากๆ จะต้มทั้งตัวหรือว่าหั่นเป็นชิ้นก็ได้นะครับ ส่วนผสมก็มีไม่เยอะก็จะเป็นพริกขี้หนูกระเทียมรากผักชีข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็จะเป็นผักชีแล้วก็ขึ้นช่ายนะครับ เราก็นำหม้อหรือกระทะตั้งเตาเติมน้ำ สี่ร้อยถึงห้าร้อยมิลลิลิตร ลงเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไป แล้วก็ลงเป็นเกลือกับผงปรุงรสอย่างละครึ่งช้อนชา พอน้ำต้มเดือดเครื่องเทศออกกลิ่นหอมแล้วก็นำปลาหมึกลงไป แล้วก็ต้มประมาณ สามถึงสี่ นาทีก็พอสำหรับปลาหมึกหั่นชิ้นแบบนี้เดี๋ยวปลาหมึกจะเหนียวนะครับถ้าต้มนานเกินไปปรุงรสชาติเพิ่มเติมด้วยผงชูรสครึ่งช้อนชาหรือว่าตามชอบตัดรสชาติด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา น้ำปลา สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำมะนาว สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะหรือว่าตามชอบ ละลายรสชาติให้เข้ากัน รสชาตินี้เพิ่มเติมให้ถูกปากได้ตามชอบเลยนะครับแล้วก็ลงเป็นกระเทียมสับพริกขี้หนูสับรากผักชีสับท่านผู้ชมจะเป็นโขกหรือว่าปั่นเอาก็ได้นะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบเท่านี้ก็ได้แล้วนะครับ ปลาหมึกต้มประมาณ สามถึงสี่ นาทีแล้วลงเป็นผักชีกับขึ้นช่ายหั่นท่อน ต้มให้ผักพอยุบแล้วปิดไฟแล้วก็ลงเป็นรสชาติที่เราผสมกันไว้ลงไป แล้วตักจัดเสิร์ฟลงชามหม้อไฟหรือว่าเป็นตัวปลาแบบนี้ก็ได้นะครับ เพิ่มเติมเป็นกระเทียมสไลด์มะนาวสไลด์ผักชีได้ตามชอบเลยนะครับ เท่านี้เมนูหมึกต้มมะนาวอาหารชาวเลทำทานได้ง่ายก็ได้แล้วนะครับจะทำทานเป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีก็ฝากท่านผู้ชมลองนำไปทำทานกันดู อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ